สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เช่นเคยครับก่อนจะไปรับชมพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลมาสดชื่นไปด้วยกันนะครับ ช่องทางเข้ากลุ่มนั้นก็สามารถดูได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือที่หน้าโปรไฟล์นะครับ สดชื่นจริงไหมก็ต้องลองเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองครับอ่ะเรามาดูสามคู่น่าใส่ในค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับก่อนจะไปรับชมก็ช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดูกันที่คู่แรกครับวันนี้เราจะมาพบกันในรายการอิตาลีเซเรียอาครับเวเนเซียเจอกับโตริโนคู่แรกนี้นะครับผมแนะนำให้มองไปที่โตริโนดีกว่าครับเพราะว่าผลงานในตอนนี้นั้นถือว่ากำลังทำได้ดีเลยครับผิดกับฝั่งเจ้าบ้านเวเนเซียครับที่ผลงานในตอนนี้นั้นยังดูไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่และถ้ามาดูจาก Head to Head ที่เคยเจอกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนั้นจบลงที่ผลเสมอกันไปสูงมากนะครับในส่วนของเรทราคาในเกมนี้นั้นครับเปิดมาให้โตริโนต่อเสมอควบครึ่งคิดว่าเกมนี้ครับถ้าดูจากผลงานแนะนำให้มาลุ้นไปกับโตริโนดีกว่าครับสกอร์ที่คาดในเกมนี้ครับคิดว่าโตริโนนั้นจะเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์ครับต่อกันที่คู่ที่สองนะครับคู่นี้ก็ยังอยู่กันในรายการอิตาลีเซเรียอาอีกเช่นเคยนะครับอินเตอร์มิลานเจอกับอาตาลันตาครับคู่ที่สองนี้นะครับผมแนะนำให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานได้ครับถึงแม้ว่าผลงานในตอนนี้นั้นจะไม่ได้ต่างจากอาตาลันตาก็จริงแต่จาก Head to Head ที่เคยเจอกันห้านัดล่าสุดนะครับฝั่งอินเตอร์มิลานนั้นก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดเลยครับแถมเกมนี้ก็ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยยังไงผมว่าอินเตอร์มิลานก็มาแน่ครับเรทราคาในเกมนี้นะครับเปิดมาให้อินเตอร์มิลานต่อครึ่งควบลูกเปิดมาสวยๆแบบนี้ครับอินเตอร์มิลานมาแน่สกอร์ที่คาดในเกมนี้ครับคิดว่าอินเตอร์มิลานนั้นจะเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์ครับมาถึงคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สามคู่นี้เราจะมาพบกันในรายการฝรั่งเศสลีกหนึ่งครับลียงเจอกับสตราบูร์กคู่สุดท้ายนี้นะครับผมแนะนำให้มองไปที่เจ้าบ้านลียงได้เลยครับถึงแม้ว่าตอนนี้นั้นจะสะดุดมาสามเกมแล้วก็จริงนะครับแต่ฝั่งสตราบูร์กผลงานนั้นก็ย่ำแย่ไม่ต่างกันเลยครับและถ้ามาดูจากผลงานสองนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นฝั่งลียงที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดแถมเรทราคาในเกมนี้นะครับก็เปิดมาให้ลียงต่อหนึ่งลูกคิดว่าได้ลุ้นแน่นอนครับกับลียงเกมในบ้านแบบนี้แนะนำให้มาใส่ไปกับลียงครับสกอร์ที่คาดในเกมนี้ครับคิดว่าลียงนั้นจะเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิเคราะห์บอลประจำวันที่สามสิบสิงหาคมอย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มมาสดชื่นไปด้วยกันช่องทางเข้ากลุ่มนั้นก็สามารถดูได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วมาสดชื่นไปด้วยกันครับ